สวัสดีครับท่านผู้ชมผมประสงค์ยืนสุขจากช่องสมุนไพรบ้านแม่หมอ channel สมุนไพรบ้านแม่หมอนั้นจัดทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับสมุนไพรขึ้นมาเพื่อเป็นการร่วมศึกษาสรรพคุณสมุนไพรสืบสานส่งเสริมและอนุรักษ์สมุนไพรไทยให้อยู่คู่กับคนไทยไปตราบนานเท่านานนะครับ ท่านผู้ชมครับสมุนไพรไทยนั้นอยู่คู่กับวิถีชีวิตของคนไทยมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับและในปัจจุบันนั้นก็มีการพัฒนาต่อยอดค้นคว้าวิจัยนำสมุนไพรมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆอย่างเช่นผลิตภัณฑ์ยารักษาโรคผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์อาหารกันอย่างแพร่หลายนะครับและในชีวิตประจำวันเรานั้นเราก็ใช้สมุนไพรมาทานเป็นพืชผักผลไม้ทำเป็นเครื่องเทศเครื่องเคียงต่างๆนะครับสมุนไพรไทยนั้นไม่ได้อยู่ไกลตัวเราเลยนะครับท่านผู้ชมหากเราทราบสรรพคุณของสมุนไพรในเบื้องต้นเราก็จะสามารถนำสมุนไพรมาเป็นทั้งอาหารและยารักษาโรคไปในคราวเดียวกันได้ สมุนไพรที่ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมในวันนี้นะครับก็คือต้นมะแว้งเครือนะครับมะแว้งนั้นก็จะมีอยู่สองชนิดนะครับก็คือมะแว้งต้นและมะแว้งเครือนะครับทั้งสองชนิดนี้ก็จะมีส่วนคล้ายคลึงกันทั้งในเรื่องของลักษณะต่างๆและในเรื่องของสรรพคุณทางสมุนไพรนะครับแต่สำหรับคลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมารู้จักลักษณะต่างๆและสรรพคุณของต้นมะแว้งเครือกันก่อนนะครับ มะแว้งเครือนั้นนะครับก็จะเป็นไม้เถาเครือเลื้อยนะครับพาดพันต้นไม้อื่นๆนะครับทั้งเถาก็จะมีหนามนะครับให้ดอกสีสันสวยงามนะครับแล้วก็ให้ลูกที่สามารถทานเป็นผักได้นะครับผม ส่วนสรรพคุณของเขานะครับ ก็มีมากมายหลายอย่างผมยกตัวอย่างอย่างเช่นมีสรรพคุณขับเสมหะนะครับแก้เสมหะในลำคอนะครับผมแก้ไข้นะครับ มีส่วนช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดนะครับแล้วก็แก้เลือดตกทางทวารได้นะครับส่วนสรรพคุณอื่นๆและลักษณะต่างๆ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปชมกันครับ สมุนไพรมะแว้งเครือ มีชื่อเรียกตามท้องถิ่นอื่นๆได้อีกหลายชื่อนะครับ เช่นแขวงเครือ มะแว้งเถา มะแว้ง มะแว้งเถาเครือ เป็นต้น หมายเหตุ ทั้งมะแว้งเครือและมะแว้งต้น ต่างก็มีสรรพคุณทางยาที่คล้ายกันมาก แต่มักจะนิยมใช้มะแว้งเครือทำยามากกว่า แม้กระทั่งผลของมะแว้งที่นำมาจิ้มน้ำพริกรับประทาน ก็ยังนิยมใช้ผลของมะแว้งเครือเช่นกัน แต่แพทย์แผนไทยในอดีตจะนิยมใช้มะแว้งเครือและมะแว้งต้นร่วมกัน โดยเรียกว่ามะแว้งทั้งสอง ลักษณะของมะแว้งเครือ มะแว้งเครือจัดเป็นไม้เถาขนาดเล็ก ลักษณะของลำต้นกลมเป็นเถามันสีเขียว ตามลำต้นมีหนามแหลม ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการเพาะเมล็ดหรือจากสัตว์ โดยเฉพาะนกที่กินผลแล้วถ่ายเมล็ดออกมา จัดเป็นพันไม้กลางแจ้งที่ต้องการน้ำและความชื้นปริมาณปานกลาง มักขึ้นเองตามธรรมชาติในบริเวณที่ราบชายป่าที่โล่งแจ้งและบริเวณรกร้างริมทาง สามารถพบได้ทั่วทุกภาคของประเทศไทยใบมะแว้งเครือ ใบเป็นใบเดี่ยว ออกเรียงสลับ ลักษณะใบเป็นรูปไข่ ขอบใบเว้า ใบมีขนาดกว้างประมาณ สี่ถึงห้า เซนติเมตร และยาวประมาณ ห้าถึงแปด เซนติเมตร หลังใบเรียบมัน ส่วนท้องใบมีหนามตามเส้นใบดอกมะแว้งเครือ ออกดอกเป็นช่อตามซอกใบและที่ปลายกิ่ง ในช่อดอกหนึ่งจะมีดอกอยู่ประมาณ ห้าถึงสิบสอง ดอก ดอกย่อยเป็นสีม่วงอมชมพู มีกลีบดอกห้ากลีบ กลีบดอกมีลักษณะย่น ปลายกลีบแหลม โคนกลีบดอกเชื่อมติดกัน แต่ละดอกมีขนาดประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตรส่วนกลีบเลี้ยงดอกมีห้ากลีบ มีเกสรตัวผู้สีเหลืองห้าก้าน ส่วนก้านดอกและก้านช่อเป็นสีเขียว ผลมะแว้งเครือ ผลออกเป็นช่อคล้ายมะเขือพวง ผลมีลักษณะกลม ผิวผลเรียบเกลี้ยง ผลมีขนาดเล็กกว่าผลของมะเขือพวง หรือมีขนาดประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดแปด เซนติเมตร ผลอ่อนเป็นสีเขียว มีลายเป็นสีขาวตามยาว เมื่อแก่หรือสุกแล้วจะเปลี่ยนเป็นสีแดงสด ภายในผลมีเมล็ดลักษณะแบนอยู่หลายเมล็ด ผลมีรสขม ประโยชน์ของมะแว้งเครือ ผลอ่อนใช้รับประทานหรือลวก ต้ม เผาไฟ ใช้เป็นผักทานร่วมกับน้ำพริก นอกจากผลอ่อนแล้ว ยอดอ่อนก็รับประทานเป็นผักได้เช่นกัน แต่ต้องนำมาต้มให้สุกเสียก่อน แล้วจึงนำไปเป็นผักจิ้ม ผลอ่อนดิบจะใช้เป็นผักจิ้มได้เลย นิยมรับประทานกับปลาร้า แต่ก็ใช้จิ้มกับน้ำพริกได้เหมือนกัน นอกจากประโยชน์ของมะแว้งในทางอาหารและสมุนไพรแล้ว ยังอาจนำไปใช้ประโยชน์ในด้านอื่นๆได้อีก เช่น หากปลูกมะแว้งเครือไว้ที่รั้วบ้าน ก็จะทำให้รั้วบ้านมีชีวิตชีวา มีใบสีเขียวตลอดปี มีดอกสีม่วงงดงาม ผลสุกเป็นสีแดงเข้มดูแปลกตา ผลัดเปลี่ยนกันไปตามฤดูกาล และผลสุกของมะแว้งเครือยังช่วยดึงดูดนก นอกจากนั้นต้นมะแว้งเครือยังมีหนามอยู่มาก จะทำหน้าที่เป็นรั้วได้อย่างสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ในปัจจุบันสรรพคุณของมะแว้งในการเป็นยาแก้ไอ ได้ถูกพัฒนาเป็นยาสำเร็จรูปโดยองค์กรเภสัชกรรม ซึ่งมีคุณภาพเป็นยาแก้ไอขับเสมหะ รักษาแผลในลำคอ โดยถือเป็นยาตำรับแผนโบราณที่มีประสิทธิภาพสูงอีกหนึ่งตำรับ กระทรวงสาธารณสุขประกาศให้เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณขนานหนึ่ง ที่มีการผลิตออกมาจำหน่ายอย่างจริงจัง และได้มีการปลูกมะแว้งเพื่อนำมาผลิตเป็นยาโดยเฉพาะกันบ้างแล้ว ครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมมาชมลักษณะของต้นมะแว้งเครือกันนะครับมะแว้งเครือนั้นนะครับก็จะเป็นไม้เถาเครือเลื้อยนะครับพาดพันไปตามต้นไม้อื่นๆนะครับทั้งเถาจะมีหนามนะครับที่แหลมคมนะครับผมหนามจะเป็นลักษณะงองุ้มลงเหมือนเล็บเหยี่ยวนะครับลักษณะของหนามนั้นสีน้ำตาลหรือสีเหลืองนะครับผม จะอยู่รอบตลอดทั้งเถาเลยนะครับแล้วก็ใบนั้นนะครับจะออกเวียนรอบเถานะครับใบเป็นลักษณะรูปไข่นะครับเว้านะครับผม อ่า ก้านใบนั้นนะครับก็อาจจะมีหนามนะครับผม มีหนามอยู่ทั้งของก้านใบอของโคนใบตรงนี้นะครับ ดอกนะครับ ดอกก็จะติดตรงปลายเถานะครับผม เป็นลักษณะสีม่วงอมชมพูนะครับผม ส่วนตรงกลางนั้นก็จะมีเกสรสีเหลืองนะครับ เสร็จแล้วนะครับลูกของเขานะครับก็จะติดนะครับ เป็นสีเขียวนะครับลายขาวนะครับลูกคล้ายๆกับกลุ่มของมะเขือพวงนะครับแต่จะเล็กกว่านะครับ นะครับจะมีรสขมนะครับตรงนี้เมื่อสุกนะครับก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ สีแดงหรือสีส้มนะครับตรงนี้จะเป็นสีส้มนะครับนี่ นี่ตรงนี้สีส้มนะครับ อ่า นะครับลูกตรงนี้นี่เองที่เราใช้เก็บไปทำยานะครับผม ครับ นี่ก็เป็นลักษณะคร่าวๆนะครับของต้นมะแว้งเครือนะครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปชมสรรพคุณของต้นมะแว้งเครือกันต่อครับ
ในหนังสือเภสัชกรรมไทย ก็ระบุเกี่ยวกับมะแว้งเครือไว้ว่า มะแว้งเครือ ไม้เถาเลื้อยพาดพันต้นไม้อื่น ผล รสขม สรรพคุณ แก้ไอ ขับเสมหะ แก้เบาหวาน บำรุงน้ำในตับอ่อน ราก รสขื่นเปรี้ยวเล็กน้อย สรรพคุณ ขับเสมหะ แก้ไอ แก้ไข้สันนิบาต แก้น้ำลายเหนียว สมุนไพรมะแว้งเครือเป็นหนึ่งในตัวยาสาธารณสุขมูลฐาน ได้ระบุเกี่ยวกับวิธีใช้ และรสยาของมะแว้งเครือไว้ว่า มะแว้งเครือรสขม เป็นยากัดเสมหะ วิธีใช้ ใช้รักษาอาการไอและขับเสมหะ นำเอาผลแก่สด ห้าถึงสิบ ผล โขลกพอแหลก คั้นเอาแต่น้ำ ใส่เกลือรับประทานบ่อยๆ หรือใช้ผลสดเคี้ยวแล้วกลืนทั้งน้ำและเนื้อจนกว่าอาการจะดีขึ้น สมุนไพรมะแว้งต้นและมะแว้งเครือ ยังเป็นตัวยาหลัก ในยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ ตำรับที่มีชื่อว่า ยาประสะมะแว้ง โดยมีตัวยาในตำรับดังนี้ สารส้มหนักหนึ่งส่วน ขมิ้นอ้อยหนักสามส่วน ใบสวาด ใบตาลหม่อน ใบกระเพราหนักสิ่งละสี่ส่วน ลูกมะแว้งต้น ลูกมะแว้งเครือ หนักสิ่งละแปดส่วน นำมาบดทำเป็นผง ผสมน้ำ แทรกพิมเสนพอควร ทำเป็นเม็ด น้ำหนัก ศูนย์จุดสอง กรัม สรรพคุณ แก้ไอ แก้เสมหะ โดยใช้ละลายน้ำมะนาวแทรกเกลือรับประทาน หรืออม ผู้ใหญ่ทานครั้งละ หนึ่งถึงสอง เม็ด เด็กทานครั้งละ ห้าถึงเจ็ด เม็ด สรรพคุณของสมุนไพรมะแว้งเครือจากแหล่งที่มาอื่นๆ ผล ใบ และราก มีรสขม เป็นยาบำรุงธาตุภายในร่างกาย ผลช่วยบำรุงโลหิต ทั้งผลสุกและผลดิบ เป็นยารสขม ช่วยทำให้เจริญอาหาร ด้วยการใช้ผลประมาณ ห้าถึงสิบ ผล นำมาโขลกพอแหลก คั้นเอาแต่น้ำผสมเกลือเล็กน้อยจิบบ่อยๆ หรือจะใช้ผลสดนำมาเคี้ยวแล้วกลืนทั้งน้ำและเนื้อ ผลช่วยลดระดับน้ำตาลในเส้นเลือด แก้เบาหวาน ด้วยการใช้ผลที่โตเต็มที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ผล นำมารับประทานเป็นอาหาร เป็นผักลวกจิ้มกับน้ำพริก รากและใบใช้เป็นยาแก้วัณโรค รากมีรสขมเปรี้ยวขื่น ใช้เป็นยาแก้สันนิบาต ต้นและรากใช้กระทุ้งพิษไข้ให้ลดลง ใช้เป็นยาแก้ไข้ ราก ใบ ผล และทั้งต้น ใช้เป็นยาแก้ไอ ตำรายาไทยใช้ผลสดเป็นยาแก้ไอ แก้เจ็บคอ ด้วยการใช้ผลสด สี่ถึงสิบ ผล นำมาโขลกพอแหลก คั้นเอาแต่น้ำใส่เกลือเล็กน้อย ใช้จิบบ่อยๆ หรือใช้ผลสด เคี้ยวกลืนเฉพาะน้ำจนหมดรสขมเฝื่อน แล้วคายกากทิ้ง จะช่วยบำบัดอาการไอ ได้ผลอย่างชะงักงัน แต่บ้างก็ใช้ผลแห้งปรุงเป็นยาแก้ไอ รากและใบ นำมาทำเป็นยาลูกกลอนหรือต้มและทำเป็นผงเป็นยาแก้ไอได้เหมือนกัน ผล ช่วยขับเสมหะ ตำรายาไทยจะใช้ผลสด สี่ถึงสิบ ผล นำมาโขลกพอแหลก คั้นเอาแต่น้ำใส่เกลือเล็กน้อยใช้จิบบ่อยๆ หรือเคี้ยวกลืนเฉพาะน้ำจนหมดรสขมเฝื่อน รากมีสรรพคุณกัดเสมหะขับเสมหะให้ตก ต้นมีสรรพคุณขับเสมหะเช่นเดียวกัน รากใช้ระงับความร้อน ทั้งต้นช่วยขับเหงื่อ ต้น ราก ใบ และผล ช่วยแก้น้ำลายเหนียว ราก ช่วยแก้กระหายน้ำ ผล ใช้เป็นน้ำกระสายยากวาด ผล ราก และต้น ใช้เป็นยาแก้หืด หืดหอบ ด้วยการใช้ผลสด ห้าถึงสิบ ผล โขลกพอแหลก คั้นเอาแต่น้ำใส่เกลือ นำมาจิบบ่อยๆ หรือใช้ผลสด เคี้ยวแล้วกลืนทั้งน้ำและเนื้อ รากและผล ช่วยขับลม ต้น ราก ผลสด และผลแห้ง รวมถึงลำต้น ใช้เป็นยาขับปัสสาวะ ต้นช่วยแก้หญิงท้องขึ้นในขณะตั้งครรภ์ รากและผล ช่วยแก้โลหิตออกทางทวารหนัก ทวารเบา ผล ช่วยบำรุงน้ำดี ผลมะแว้งแห้งมีฤทธิ์ ช่วยทำให้ตับอ่อนเดินได้สะดวก เปลือกต้นใช้ฝนกับสุราปิดแผล รับประทานแก้พิษงู
สมุนไพรทุกๆชนิดนั้นนะครับล้วนแล้วแต่มีทั้งคุณและโทษนะครับแต่ละชนิดก็จะมีส่วนของการใช้ระยะเวลาในการใช้ปริมาณในการใช้ข้อบ่งใช้แตกต่างกันไปนะครับหากท่านผู้ชมสนใจในการใช้สมุนไพรนะครับผมแนะนำให้ปรึกษาแพทย์แผนไทยทุกครั้งก่อนใช้สมุนไพรนะครับ วันนี้ผมประสงค์ยืนสุขต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนฝากกดติดตามช่องสมุนไพรบ้านแม่หมอด้วยนะครับสวัสดีครับ